วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาในสังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรม ด้านดนตรีนาฏศิลป์ เป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์แห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยการสนับสนุนของท่านดร.ก่อ สวัสดิพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น และได้ขอใช้อาคารเรียนชั่วคราวจากโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช 2525 จึงได้ย้ายมาตั้งที่เลขที่ 25 ถนนกองพล 10 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด บนพื้นที่ 30 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา ปัจจุบันมีผู้อำนวยการวิทยาลัยคือ นายจิรพจน์จึงบรรเจิดศักดิ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัย 5 ท่านคือ 1. นายนิเทศจันโทมุก รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษา 2. นางธัญลักษณ์อุบลเลิศ รองผู้อำนวยการฝ่ายศิลปวัฒนธรรม 3. นายอุกฤษพานิชกิจ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ 4. นายพันลบเพียรชนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร 5. นายปรเมศโพคล้าย รองผู้อำนวยการฝ่ายอุดมศึกษา มีนายพงศักดิ์ฉายแสง เป็นหัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการ หัวหน้าภาควิชา 3 ภาควิชาคือ 1. หัวหน้าภาคดุริยางคศิลป์ นายสุภวัฒน์ยามสุข 2. หัวหน้าภาคนาฏศิลป์ นายยุทธนาธนาคาร 3. หัวหน้าภาคศึกษาทั่วไป นายณัฐวุฒิภูมิพันธ์ มีข้าราชการครู พนักงานราชการ บุคลากรทางการศึกษา ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราวทั้งสิ้น 93 คน มีนักเรียนนักศึกษา ปีการศึกษา 2554 รวม 684 คน ปัจจุบันมีอาคารเรียนจำนวน 6 หลัง คือ 1. อาคารเรียนเทพสถิต 2. อาคารเรียนเทพลีลา 3. อาคารหอประชุมเทพบันเทิง 4. อาคารปฏิบัติดนตรีเทพนิมิตร 5. อาคารปฏิบัติดนตรีเทพประสิทธิ์ 6. อาคารหอพักเทพบรรทม หลักสูตรการจัดการศึกษาของวิทยาลัยนาฏศิลปร้อยเอ็ด แบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ 1. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และ 3. ระดับปริญญาตรี เปิดทำการสอน2คณะวิชาได้แก่ 1. คณะศิลปศึกษา ทำการสอนสาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา สาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา และสาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยสากลศึกษา 2. คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ ทำการสอนสาขาดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน ด้านการเรียนการสอน แบ่งออกเป็น3ภาควิชาได้แก่ 1. ภาควิชาศึกษาทั่วไป เปิดทำการสอนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐาน แบ่งเป็น8กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. ภาคนาฏศิลป์ ทำการสอนวิชาชีพเฉพาะด้านนาฏศิลป์ไทย แบ่งเป็น2สาขาวิชา คือ สาขานาฏศิลป์ละคร และสาขานาฏศิลป์โขน 3. ภาคดุริยางคศิลป์ ทำการสอนวิชาชีพเฉพาะด้านดนตรี แบ่งเป็น 6 สาขาวิชา คือ 1. สาขาวิชาปี่พาทย์ 2. สาขาวิชาเครื่องสายไทย 3. สาขาวิชาคีตศิลป์ไทย 4. สาขาวิชาพื้นบ้านอีสาน 5. สาขาวิชาหมอลำ และ 6. สาขาวิชาดนตรีสากล นอกจากการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของวิทยาลัยแล้ว เรายังมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านต่างๆอย่างครบถ้วน ตามหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดให้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมชุมนุมต่างๆ ผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา เป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินพระราชทาน ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ณ วัดกลางมิ่งเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ชนะเลิศการแข่งขันดนตรีไทยสากลร่วมสมัย ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการศิลปะไทยเข้มแข็ง
ของแต่ละแห่งซึ่งมีเอกลักษณ์
งานการแสดงจีน โครงการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม สองฝั่งลุ่มแม่น้ำโขง ที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ลงนามความร่วมมือในการใช้ทรัพยากรร่วมของ3วิทยาลัย ระหว่างวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ และวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ด้วยใจรักของผู้เรียนและการบริหารจัดการศึกษา จัดให้มีการพัฒนาการเรียนการสอน มีการฝึกทักษะด้วยการปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและสังคม ดังปรัชญาที่ยึดมั่นว่า สาธุโข สิปปกัง นามะอปี ยาทิสกีทิสัง ขึ้นชื่อว่าศิลปะแม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้